ผม JAPANx four นะครับ วันนี้มันจะมาสอนฟาร์มเงินใน King Legacy เวลห้าร้อยยี่สิบห้าน้อยกว่าใน TikTok ที่ใช้ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะทุกคน มันต่างกันแค่ สองพันห้าร้อย บาทนะทุกคน ห่างแค่นั้นเลยทุกคน อย่างแรกทุกคนเปิดแผนที่แล้วก็ไปที่เกาะนี้ทะเลทรายโอเคทุกคนผมขอไปแป๊บหนึ่งโอเคครับทุกคนพอทุกคนมาถึงใช่ไหมให้ทุกคนเดินเข้ามาขึ้นมาข้างบน เสร็จแล้วให้เราเดินไป ให้เราเดินไปข้างหลังอันนี้นะฮะ มันจะเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้ เขาบอกว่าเขาให้หาอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ไม่ออก อ่าบอออก แล้วก็มันจะมีอยู่สามจุดนะฮะ อันนี้คือจุดแรกนะ ให้เราคลิกเก็บนะฮะ จุดแรก อันนี้คือจุดที่สองนะฮะ แล้วอันนี้คือจุดที่สาม ก็คือเหมือนเดิม เก็บ แล้วก็ย้ายเซิร์ฟฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะ นี่ทุกคน เดี๋ยว quest มันจะเด้ง คลิกไปที่นี่ของมันนะ ตรงทองเนี่ย นี่ เซต นี่ทุกคน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยได้อะ แล้วก็จะมีโจรเกิดตรงนี้ด้วยนะคน อื้อหือ คุ้มจริงๆ คุ้มแบบคุ้มมาก อุ้ย ทุกคน อันนี้น่าจะเกลือมาทุกคน เพราะว่า เออ มันตาย มันตายง่ายมากเลย ซึ่ง แมปมันก็อัปเดตแล้วผมโกรธมากเลยทุกคน ไอ้ตรงที่ ที่ที่ซื้อ ที่ที่ซื้อผลนะทุกคน เออ คือปกติอะ อดีตอะ ก่อนที่จะมาอัปเดตห้า มันต้องใช้เกมด้วยทุกคน ซึ่งมันโคตรลำบากแล้วผมแบบซื้อไม่ได้อะ แต่ว่าอัปเดตนี้มันซื้อได้ครับ คือแบบมันไม่ใช้เกมอะ เออ แล้วมันก็มีแอนิเมชันสุ่มใหม่ มี มีอะไรอะไรวะ มีกุญแจ กุญแจ กุญแจไอรี่ กุญแจมีสามระดับมั้ง เอ้ย มีสี่หรือสามไม่แหละ แล้วก็มันมีที่คราฟ มีในนู่น ในเกาะแรกมันก็จะมีนู่นนี่นั่นเพิ่มนะทุกคน ก็ถือว่าดี โอเคทุกคน วันนี้ก็จบไปแล้ว ผมไปแล้วครับ บาย